Act-One ฟังก์ชันใหม่จากทาง Runway นะครับที่จะมาเปลี่ยนเกมฟังก์ชันการ Lip Sync ของทุกแพลตฟอร์ม จะเป็นไงก็ติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยครับ
ใหญ่โตเวอร์พาไปทัวร์หน่อยสิ
มาทำอะไรอ่ะเธอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรา เชิญตามสบายได้เลยนะครับ โบโบฝากด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เปิดหัวตื่นเต้นมากนะคะเป็นฟังก์ชัน
ครับผม
Act-One นะคะ จริงๆก็คือออกมาจะบอกตามหัวจั่วเลยคือออกมาเปลี่ยนเกมของฟังก์ชันต่างๆ
ครับ
ที่เป็นฟังก์ชัน Lip Sync ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันออกมาได้ทำได้มากกว่า Lip Sync ดีกว่านะตามชื่อเลยค่ะ
ใช่ครับ
Act-One อะไรเงี้ย Act มันมีการเหมือนแบบแสดงท่าทางขยับท่าทางเนาะมันก็คือเหมือนแบบมันมีการ
อ่า
movement นะคะ การแสดงอารมณ์นะคะของใบหน้าของตัวละครใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ว่าถามว่ามันก็ move ได้ประมาณแค่แบบหัวเนาะแล้วก็ช่วงตัวนิดนึง
ใช่ครับผม
แต่ไม่สามารถแบบยกแขนอะไรอย่างเงี้ยยังทำไม่ได้นะคะ แต่เท่านี้นะคะ ก็ว้าวมากๆแล้วค่ะ
สำหรับวิธีการใช้งาน Act-One นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ runwayml.com ได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับให้มาที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายนะครับผมจะมีคำว่า generative video จากนั้นก็ให้มาเลือกที่โมเดลนะครับ โดยโมเดลที่ใช้งาน Act-One ได้เนี่ยจะต้องเป็นในส่วนของ Gen 3 Alpha เท่านั้น ผมนั่นหมายความว่าการใช้งาน Act-One เนี่ยจะไม่ได้มีเปิดให้ใช้สำหรับฟรี
ทดลอง ค่ะไม่มีเปิดทดลองให้ใช้แบบฟรีนะคะ เราใช้ใน Runway Gen 3 Alpha ค่ะ
ใช่ครับผม
ซึ่งก็ต้อง subscription plan กับทาง Runway ก่อนนะคะ
พอเราเลือกโมเดลเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูที่แถบฝั่งซ้ายนะครับ จะมีที่คำว่า Act-One นะครับ ให้กดคลิกเข้าไปนะครับผมจากนั้นเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะใช้ในการ generate เนี่ยสองอย่างนะครับผมอย่างแรกคือวิดีโออัดเป็นใบหน้าของเราเนี่ยแหละที่กำลังพูดสคริปต์อยู่นะครับในสคริปต์ที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่นช็อตที่1นะครับเราจะพูดว่าฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมนะครับวิธีการก็คือให้เราตั้งกล้องหรือว่ากล้องโทรศัพท์ก็ได้นะครับถ่ายที่ใบหน้าของเราพูดใน timing แล้วก็สคริปต์ที่เราได้เตรียมไว้นะครับผม
ถ้าแบบบอก trick นะว่าการอัดคลิปมันควรจะเป็นแบบไหนนะคะก็จริงๆแนะนำให้มันไม่มี
ครับ
background ดีกว่านะคะ เป็น background ที่มัน
ครับ
clean clean โล่งๆนะคะ สีอ่อนๆไว้ก็ดีค่ะ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้าเราอยากจะมองสูงเนี้ยก็มันก็จะจับตามนั้นจริงๆ หรือแม้กระทั่งการที่แบบยักคิ้วเลิกตาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
เขาทำให้ตามนั้นเลยนะคะ
ครับผมแต่ว่าหลักๆก็คือขนาดภาพเนี่ยก็อยากจะให้เน้นที่ประมาณ
16:9 เหรอ
16:9 แล้วก็เป็น medium close up นะครับผมเพื่อจะทำให้ตัว
ค่ะ
AI เนี่ยเขาสามารถจับใบหน้าแล้วก็รูปปากของเราได้ชัดเจนนะครับผมส่วนองศาของใบหน้าเนี่ยจริงๆก็เป็นมองตรงหรือว่าสามารถแบบหันข้างได้ประมาณแบบ45
ค่ะ
องศา
ใช่ค่ะอ๋อ
นะครับผมส่วนที่2นะครับผมก็คือจะให้เราเนี่ย add character หรือว่าตัวละครที่เราได้เตรียมไว้นะครับบน Midjourney จะเน้นให้เป็นภาพหน้าบุคคลหรือว่าใบหน้าสัตว์ที่เหมือนกันก็คือมองหน้าตรงหรือว่าหันข้างได้บ้างนะครับผมแล้วก็เป็นเฟรมที่ไม่กว้างจนเกินไปนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะคือพูดง่ายๆคือให้เขาเห็นหน้าตาใบหน้าชัดเจนทั้ง ส่วนที่เป็นตัวคลิปที่เราถ่ายทำนะคะ กับตัวที่เป็นreference รูปภาพนะคะที่เรา gen มานะคะ มันยังจับได้แค่อารมณ์และใบหน้านะคะท่าทางมันยังจับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จริงๆก็ควรจะเป็นแบบ medium close up เข้าไปนะคะ
ครับ
ตัวละครนะคะแล้วจริงๆเราสามารถ gen ได้ทั้งตัวที่เป็นเหมือนเป็นภาพคนจริงๆนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวการ์ตูนนะคะ
ครับผม
ซึ่งตัวการ์ตูนก็มีทั้ง gen ได้และ gen ไม่ได้นะคะทีนี้จริงๆหลักๆรายละเอียดนะคะ
ใช่ครับ
การที่ gen ได้อะหนึ่งมองว่าแนะนำให้ใช้ภาพ reference ที่มันค่อนข้างเคลียร์กับตัวใบหน้านะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเคลียร์มากกว่าอย่างน้องหมาเนี้ยมันก็จะมีบางพันธุ์ที่ gen ออกมาติดนะคะ gen ออกมาได้กับบางพันธุ์ที่
ครับ
gen ออกมาไม่ได้ค่ะ แล้วก็อย่างตัวคนก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยค่ะคิดว่า 3D เท่าที่ลองมาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแทบจะไม่มีนะคะ
ครับ
ด้วยความที่ 3D มันมีหลายมิติอยู่แล้วนะคะ ส่วน 2D ก็ได้แล้วไม่ได้บ้างนะคะโอเค
ใช่ครับ สิ่งที่ไม่ควรหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มีอยู่ในภาพแล้วก็วิดีโอของเรานะครับผมก็จะเป็นเนื้อหาที่อาจจะมีความรุนแรงมีเลือดหรือว่าเห็นอวัยวะภายในพวกเครื่องในต่างๆนะครับรวมไปถึงเนื้อหาที่เกี่ยวกับบุคคลสาธารณะเป็นดาราหรือว่าศิลปินต่างๆที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้เขาก็จะ
ไม่ gen ให้
อาจจะไม่เจนให้นะครับผม
ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ชอบคลิปที่เกี่ยวกับ AI แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ
เงื่อนไขในการใช้งาน Act-One นะครับผมเขาก็จะมีแบ่งออกมาหลากหลายอย่างนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยก็คือเขาจะคิดเป็นวินาทีเลย 1 วิเนี่ยจะใช้เครดิตทั้งหมด 10 เครดิตนะครับผมแล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ 50 เครดิตแล้วก็สามารถ gen ได้สูงสุดเนี่ย30 วินาทีหรือว่า 300 เครดิตซึ่งจริงๆเนี่ยจริงๆถือว่า
ก็แรงอยู่
ใช่ครับแต่ว่าถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบกับตัวโมเดล
ค่ะ
Lip Sync อันอื่นๆเขาสามารถ
ใช่
gen ได้แค่ประมาณ 5 วิ 10 วิแต่นี้เนี่ยคือ
ใช่ใช่ค่ะ 30 วิ
ยาวๆได้เลย สามารถใช้งานในส่วนของ Unlimited Plan ได้นะครับ ก็คือในส่วนของสมัครสมาชิกเนี่ยมันจะมีทั้งการจ่ายแบบเครดิต หรือว่าถ้าเป็นสมาชิกแบบสูงหน่อยเนี่ยก็คือสามารถเปิด Unlimited Plan แบบไม่เสียเครดิตได้ แต่ว่าจะใช้เวลาในการ gen นานขึ้นแล้วก็แพลตฟอร์มที่สามารถใช้งานในส่วนของ Act-One ได้นะ ตอนนี้ก็คือใช้งานบนเว็บไซต์ได้เท่านั้นนะครับผมในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยจะยังใช้งานไม่ได้
ค่ะ
นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็นไฟล์คุณภาพ 1280 x 768 นะครับที่ 24 frame rate นะครับผมพอหลังจากที่เราอัปโหลดวิดีโอแล้วก็รูปภาพลงไปแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้เขาก็จะมีเขียนว่าวิดีโอนี้เนี่ยความยาวเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถกด generate ได้เลยนะครับผม
แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจทำคลิป AI นะคะเป็นแนวเล่าเรื่องเชิงสารคดีนะคะ ตอนนี้นะคะ Storyboard นะคะก็เปิดคอร์สใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคอร์สนะคะ เป็นคอร์ส AI Documentary นะคะคือพูดง่ายๆคือการ
ครับ
ทำคลิปสารคดีนะคะ โดยใช้เครื่องมือ AI สำหรับคอร์สนี้นะคะก็จะเหมาะกับสายเล่านะคะ ก็คือสายเล่าเรื่องนะคะชอบเล่าเรื่องประเภทต่างๆนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะมีการสอนการใช้ ChatGPT ที่ลึกขึ้นนะคะมีการแบบหาข้อมูลนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งใช้ปลั๊กอินในการหาข้อมูลนะคะ อันนี้เราจะสอนใช้ ChatGPT ที่ลงลึกมากกว่าคอร์สอื่นๆค่ะ รวมไปถึงการทำภาพโดยใช้ Midjourney นะคะ แล้วก็การ gen คลิปโดยใช้ Runway ค่ะ แล้วสำหรับคอร์สนี้นะคะ เราจะมีการแจกแจงวิธีทำอย่างละเอียดเลยนะคะ เป็นการ plan ว่าเราจะ gen ภาพแบบไหนนะคะเพื่อไป
ครับ
gen วิดีโอต่อให้มีความต่อเนื่องนะคะ รวมไปถึงคิดไปถึงตอนตัดต่อเลย ว่าเรา gen แบบจากภาพเป็นวิดีโอนะคะแล้ววิดีโอจะไปตัดต่อแบบไหนให้มีกิมมิคในการเล่าเรื่องให้ไม่น่าเบื่อนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีส่วนของการตัดต่อนะคะที่พิเศษมากกว่าคอร์สอื่นนะคะก็จะมีกิมมิคในการสอนตัดต่อเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับผม
โดยใช้โปรแกรม CapCut นะคะ มีสอนทำ motion graphic นะคะ โดยใช้ Canva ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ www.storyboard.co.th เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละช็อตนะคะ ทีละซีนตามตัว
ครับ
Storyboard นะคะ อย่างตัวแรกนะคะก็จะเป็นผู้หญิงนะคะที่กดกริ่งนะคะ แล้วก็พูดสคริปต์ที่ว่าฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมนะคะจริงๆท่าทาง
ครับผม
action ของตัวที่เราเล่นเข้าไปเรามีการแบบเหมือนสมมุติว่าเรากำลังไปกดกริ่งจริงๆนะที่น้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
ประมาณนี้ก็มีการแบบขยับท่าทางนิดนึงนะคะ มีการมองแบบมองเข้าไปข้างในประมาณนี้ค่ะ ส่วนช็อตที่2นะคะก็นี้ไม่มี character นะคะ ช็อตที่3นะคะเป็นน้องหมาโกลเด้นนะคะ จริงๆมันเป็นมุมของมุมภาพที่เรา gen มาเป็นมุม high angle นะคะแต่ตอนที่เราถ่ายวิดีโอก็เป็นหน้าตรงนะคะ
ครับผม
โดยเป็นน้องเต้ถ่ายนะคะซึ่งอย่างตัวอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ก็คือน้องเต้พูดด้วยโทนเสียงแล้วก็หน้าตาที่อารมณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ไปส่งผลกับน้องโกลเด้นเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่เพราะจะมีจังหวะที่ยิ้มอะไรเงี้ยเขาก็จะยิ้มตามแต่ว่าจะมีเรื่องของฟันนะครับถ้าเป็นภาพที่เรามา
ใช่ค่ะ
gen เป็นสัตว์เนี่ยแต่เขาจะ
ค่ะ
gen ฟันออกมาเป็นคนใช่ครับ
คนใช่ค่ะ ฟันนี่เรียงกันสวยปิ้งเลยค่ะโอเค
<laughs> ครับผม
ส่วนซีนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นซีนผู้หญิงนะคะ ที่เหมือนว่ากำลังแบบพูดกับน้องหมาว่าแบบพูดได้ด้วยหรอนะคะ แล้วก็ที่บ้านเธอหรอ พาไปทัวร์หน่อยสิอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มุมนะคะ เราตั้งกล้องตรงนะคะ แต่ว่าน้องนักแสดงเขามีการเอียงนะคะ แล้วก็มอง
ใช่ครับ
eye line ต่ำลงไปนะคะ ให้รู้สึกว่าเป็นสายตาที่คุยกับน้องหมา คือพูดง่ายๆคือเราพยายามมอง eye line หรือ action ทุกอย่างให้ใกล้เคียงกับภาพที่เรา gen ออกมาดีกว่าประมาณนี้ค่ะ
ใช่ครับผม ก็คือหลักๆอยากจะให้ gen รูปภาพออกมาก่อนแล้วค่อยถ่ายวิดีโอเพื่อจะได้ให้เห็นว่าเราควรจะ
ถูกต้อง
eye contact ไปทางไหนตามรูปภาพนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องใช่ค่ะ มาที่ซีนต่อไปนะคะ ซีนนี้ก็จะเป็นตัวผนังบ้านนะคะ ที่มีรูปต่างๆที่หนึ่งบอกไปนะคะ
ครับ
เป็นกรอบรูปนะคะ เราต้องการให้คนในกรอบรูปนี้พูดนะคะ ก็จะมี character ที่เป็นทั้งผู้หญิงนะคะมีทั้งตัวน้องหมาที่เป็นคอกี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นผู้ชายที่อุ้มแมวสีดำนะคะ Behind the scene นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่เป็นผู้หญิงที่พูดนะคะ ก็จะเป็นน้องนุกนะคะ ก็เขาก็จะมีการแสดงสีหน้าท่าทางตามสคริปต์ที่บอกว่าเหมือนไม่พอใจว่าแบบเธอมาทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ซึ่งหน้า ที่เอาไปทำเป็น Act-One ปุ๊บอะค่ะหน้าในภาพนั้นก็มีความยียวนนิดนึงนะคะ
อ่าครับ
ดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวน้องหมาคอกกี้นะคะ ก็จริงๆเราก็พูดด้วยเหมือนแบบน้ำเสียงเชิญชวนนะคะมันก็แสดงออกมาเป็น
ครับ
feeling นั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวผู้ชายนะคะ เราก็พูดตรงๆธรรมดาค่ะ
ครับผม
ส่วนถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะคะ รูปจริงๆ ถ้าสังเกตดีๆ รูปแมวกับรูปน้องกระต่ายอยู่ข้างล่างรูปเนี่ย มันมีการขยับด้วยนะคะซึ่งอันนี้เราไม่ได้ใช้
อ่าใช่ครับ
Act-One นะคะ เรา gen โดยใช้คลิปปกติธรรมดานะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาแปะลงใน After Effects และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อคอร์สเรียนกับทางเรานะคะ เราจะมีกลุ่ม Discord นะคะไว้ให้เพื่อนๆเข้ามาจอยกันนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มที่มาแชร์นะคะ ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง AI นะคะ trick ต่างๆนะคะ รวมไปถึงสามารถถามคำถามที่เกี่ยวกับคอร์สเรียนใน Discord กลุ่มนี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ของคลิปนี้ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับคุณผู้หญิง ตามมาทางนี้เลยครับ
อุ้ย พูดได้ด้วยเหรอ นี่บ้านเธอเหรอ ใหญ่โตเวอร์ พาไปทัวร์หน่อยสิ
มาทำอะไรอะเธอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรา เชิญตามสบายได้เลยนะครับ โบโบฝากด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าสงสัยในวิธีการทำอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับ AI นะครับก็ฝากกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมและไงเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ